ครับ อี พี ที่สองครับโชคกระชั้นครับ นี่ครับมาเจอที่แม่น้องมิ้งสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีค่ะ
ประมาณกี่กระถางพี่
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
ประมาณประมาณ
อ่า ทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดโชคกระชั้นนะครับมีเยอะจริงๆเพื่อนๆนี่
ประมาณสองร้อยไหม
อี พี อี พี ที่หนึ่งกำลังปล่อยคลิปไปนะเพื่อนๆเกือบสองร้อยกว่ากระถาง อี พี ที่หนึ่งก็จะเป็นนี่เชลนี้ไอ้ข้างล่างหมดนะเพื่อนๆ นี่ครับราคาแตกต่างกันนะเพื่อนๆ ผมจะไล่ตั้งแต่ ข้างล่างก่อนนะ นี่นะครับ อี พี ที่หนึ่งจะจะอยู่แค่ประมาณโน้น ไอ้ตัวเนี้ยยังไม่ได้ไล่นะครับนี่นะครับวันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีมาก นะครับแล้วก็ อี พี ที่สองนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ มาฝั่งนี้นะครับ เป็นข้างล่างหมดเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นข้างล่างไปยันนู่นนะครับ งั้นขอราคาไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่าพี่ นี่สองต้น
ตัวนี้ก็แน่นๆเลยเนาะ ใบทรงสวยมาก ตัวนี้ หมื่นห้าพันค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ โอ้ไอ้ใบนี่สวยเนาะพี่เนาะ
ใช่
เงามาก
ฝักก็ติดแล้ว
มีฝักติดแล้วครับเพื่อนๆหนึ่งหมื่นห้าพันบาทราคานะครับ ถ้าใครดูไม่ทันนะ ถูกสุดสองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆราคาจะปนกันนะครับ ผมจะแจ้งให้ทุกราคานะครับเผื่อ ว่าไอ้ตัวนี้ สวยนะพี่เนาะ
ใช่
นี่ครับ ไอ้ตัวนี้สวยจริง
สวยมาก
สว่างมากเนาะพี่เนาะ
ใช่
มันขาวสว่างมากนะครับ
แล้วใบเขาเนาะเหมือนเศรษฐีเงินหนาเลย
นี่ครับ ตัวนี้กี่บาทพี่
อันนี้สองหมื่นค่ะตัวนี้ก็ติดฝักเก็บได้แล้วนะคะ
สองหมื่น สองหมื่นถ้วนนะครับ นี่ไอเนี้ยใบเนี้ยด่างสวยนะพี่เนาะ
ใช่
มีฝักนะครับ
มีฝักแล้วผสมเรียบร้อยค่ะ เป็นแม่พันธุ์ค่ะเนี่ย ไซส์แม่พันธุ์
กระถางใหญ่จะเป็น แม่พันธุ์นะครับเพื่อนๆสองหมื่น สองหมื่นถ้วนหรือห้าพัน
สองหมื่นถ้วน
สองหมื่นถ้วนนะครับ นี่ครับ มา เราก็เริ่มตั้งแต่
แล้วตัวนี้ก็จะเป็น
ตัวข้างล่างนะครับ
อ่า กลุ่มนี้ ก็จะมีนี้
กี่บาทพี่กลุ่มนี้
อันนี้สองร้อยค่ะ
โอ้กลุ่มนี้สองร้อยบาท
ค่ะ
นี่นะครับ
ก็ด่างแล้วนะคะ
กลุ่มนี้สองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ จริงไม่ต้องลุ้นแต่คือด่างน้อยแล้วก็ให้ให้ลูกค้าไปเลี้ยงแล้ว ด่างเขาก็จะเพิ่มเองค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็สองร้อยใช่ไหมพี่
ค่ะ
นี่เพื่อนๆพยายามแคปมาหน้าจอมานะ สองร้อยก็ใครอยากได้ไอ้ต้นนี้มันจะมีอย่างละหนึ่งต้นนะเพื่อนๆไม่ใช่ไอ้ตัวนี้จะมี ตัวเลียนแบบมาอีกต้นนะคือถ้าใครซื้อไปแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนี่แคปหน้าจอมาสองร้อยบาท อันนี้ก็สองร้อยนะครับ ตัวนี้
สองร้อย
ตัวนี้ก็สองร้อย
อันนี้ก็สองร้อย
อันนี้ก็สองร้อยเพื่อนๆนี่ครับ
อันนี้ก็สองร้อย มีชมพูด้วยนะ
อันนี้ก็สองร้อยติดชมพูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สองร้อยนะครับ อันนี้น่าลุ้นเพื่อนๆตัวนี้
ดำ
เนาะมันเป็นสีดำนะครับ
สนิท ใช่ อันนี้ก็
อันนี้ก็สองร้อยนะครับ
นี้
ตัวนี้ก็ สองร้อยนะครับ อันนี้กี่บาทพี่
สองร้อยค่ะ
สองร้อยเหมือนกันไว้นี่ต้นใหญ่มากนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูเนี่ยนี่ด่าง พยายามแคปหน้าจอมานะไอ้ต้นนี้ใหญ่กว่าเขา ตัวนี้ก็สองร้อยใช่พี่
ใช่ค่ะ
นี่ครับ นี่ละพี่
ตัวนี้น่าจะปนมา
ไอ้สองร้อยหมดยังครับ
หมดแล้วค่ะ อันนี้
ตัวนี้กี่บาท
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะตัวนี้สองร้อยค่ะ
อ๋อตัวนี้สองร้อยเดี๋ยวเอาไอ้สองร้อยก่อน
ค่ะ อันนี้ก็จะ
นี่ครับ
เป็นไซส์หนึ่ง อันนี้ก็สองร้อยค่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็สองร้อยใช่ไหมพี่
ค่ะ แต่ตัวนี้ราคา
อันนี้ก็สองร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็สองร้อยนะครับ มานี่ละพี่
อันนั้นสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แคปหน้าจอมานะเพื่อนๆจะเอาตัวไหนก็แคปหยุด นะครับ ตัวนี้ละพี่
หกร้อยห้าสิบค่ะ
หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นู่นละพี่
อันนี้ขายแล้วขายแล้ว แล้วก็
ขาย ขายแล้วขายแล้วรอส่ง
ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะอยู่ที่
อันนี้อะไรพี่
เศรษฐีเงินหนาค่ะ
เศรษฐีเงินหนา
สองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาท
ค่ะ
เศรษฐีเงินหนาสองพันห้าร้อยบาท
อันนี้ก็ลายเด็ดๆเหมือนกันสอง
เศรษฐีเงินหนาสองพันห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็
มาพี่ยกมาเลยต่อไปก็
อันนี้ก็
ยกมาทีละกระถางเลยครับ
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
ต้นนี้นะครับ
ก็จะขาวเหมือนอาทิตย์ก่อนนะ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนี่นะเพื่อนๆถ้าจะเอาตัวนี้ก็แคปมาแบบนี้นะ
ค่ะฟอร์มฟอร์มเด็ด
นี่ครับ น่าจะเป็นสาม อี พี วันนี้นะครับเพราะมีไอ้ข้างบนยังไม่ได้ถ่าย มาพี่
ๆสวยค่ะอันนี้มันละเลื่อชมพูแล้วนะขาวชมพู
ต่อไปก็
ส่วนอันนี้มันเป็น
สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะตัวนี้เป็นที่แม่ค้าคัดพิเศษเลยคือมันเป็นสีส้ม
มันเป็นสีส้ม
ส้มอมชมพูอมดำเนาะเขียวด้วย
นี่ครับเพื่อนๆสองพันห้าร้อยบาท
ค่ะ จะจะคืออ่าโชคเก้าชั้นจะไม่ค่อยเกี่ยวกับไซส์นะจะเกี่ยวกับด่างลายค่ะ
จะเกี่ยวกับด่างนะครับเพื่อนๆถ้าด่างสวยก็ราคาก็จะขึ้น
ลายที่แปลก ใช่แล้วก็ลายที่แปลกๆด้วย
ใช่ไหมพี่ ลายแปลกๆก็จะขึ้นตัวนี้ก็
เหมือนเหมือนเหมือนอย่างต้นนี้เนาะ
สองพันเก้าร้อยบาทนี่ครับ
ก็ ตัวนี้
ให้ดูความแปลกของเขา
อันนี้ชมพ
นี่เนี่ยู
แล้วก็
ถ้าชมพูเพื่อนๆสังเกตดูไอ้ขอบใบใช่ไหมพี่
ค่ะแล้วก็
ไอ้ขอบใบจะเป็นชมพูนะพี่เนาะนี่นี่
ใบใบเขาจะเหมือนแบบหนังจระเข้นิดหน่อยเนาะก็คือ
นี่ครับ
เขาจะมีความต่างค่ะ
ไอ้ตรงกระดูกจะเป็นสีดำ
เขาจะต่างตัวอื่นอยู่แล้วค่ะสวย
โอ้ไอ้ตัวนี้สวยนะพี่เนาะสองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็
อันนี้อันนี้ดู
นี่ครับ
ธรรมดาแต่สวยนะ เพราะว่าเขาเหมือนเหมือนบัลลังก์เจ้าสัวนะ
นี่เพื่อนๆต้นนี้ มันเป็นหยักๆเนาะพี่เนาะแต่ก็เป็นโชคชั้นใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะ
โชคพันธุ์ต้นนี้ก็สองพันห้าร้อยบาท โอ้มันเป็นหยักๆเนาะพี่เนาะ
ค่ะมันสวย มันมีฟอร์มที่สวย
นี่ครับ สองพันห้าร้อยบาทต่อไปก็จะเป็น สองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ตัวนี้เหมือนกันชมพูเด็ด
สองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ๆแล้วก็ นั่นแหละความต่างของเขาก็เป็นใบเกลียวๆฟอร์ม
นี่นี่ ไอใบเกลียวๆเพื่อนๆโอ้ยตัวนี้สวยเนาะพี่เนาะ
ใช่
ผมว่าโตไปสวยแน่นอนเลย
แน่นอนเลยค่ะ
ไอตัวเนี้ยจริงเพื่อนๆถ้าโตไปน่าจะเป็นไอ
กลุ่ม กลุ่มกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แบบแม่ค้ามั่นใจว่าโตแล้วสวย
ไอพวกต้นแม่ เนาะ เนี่ยไอตัวนี้เพื่อน
ค่ะ มั่นใจเลยว่าสวยแน่นอนค่ะ
ๆสองพันเก้าร้อยบาทมา
ตัวนี้เหมือนกัน
ใส่นี้นะครับ ชมพูอ่อนๆแบบ half half สามพันห้าร้อยบาทนะครับ
ใช่ แบบ half แล้วก็แบบอ่าสนิมน้อย
โอ้ยตัวเนี้ย
ๆ ค่ะ
ทุกใบแล้วมั้งพี่เนาะ
สวยค่ะ
สามพันห้าร้อยบาทนะครับ
ท่านผู้รู้บอกว่าเก็บนะเก็บนะ
นี่ครับ
<laughs> แต่เราจะปล่อยนะปล่อย
ต่อไปก็ สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
<laughs> ค่ะ นี่เหมือนกัน
นี่ครับ
ส่อแววมาเลยว่าสวยแน่
สองพันห้าร้อยบาทแม่ค้าไปคัดเองนะบางต้นก็เป็นของแม่น้องมิ้งเองนะครับ
ค่ะ
นี่ครับสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ต้นไหนก็แคปมาหน้าจอมานะครับสามต้นส่งฟรีนะครับ
อ่าตัวนี้ก็เหมือนกัน
ต่อไปก็จะมีความขาวขึ้นมานิดนึง ไม่นิดหรอกครับเพื่อนๆเยอะเลยนะครับ
ขาวก็ไม่น้อยหน้านะ เพราะว่าเวลาสวย
เหมือนหูช้างด่างเลยเนาะพี่เนาะเหมือนไหมพี่เดี๋ยวก่อน
ใช่ เหมือนค่ะ
ให้ดูก่อน เหมือนมากเนาะพี่เนาะ
ใช่
ต้นนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ที่สองพันห้าร้อยบาท ต้นนี้สวยเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่จริงเพื่อนๆเหมือน
ไม้ฝั่งนี้นะ สวยทุกต้น
ฝั่งนู้น อี พี ที่หนึ่งนะเพื่อนๆฝั่งนู้น
<laughs>
อี พี ที่หนึ่งไปดูก่อนนะครับ
แต่ก็ก็สวยทุกต้นนะ
ราคาจะ มันจะ มีทุกราคานะเพื่อนๆ ตัวนี้สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
สวยแบบไม่ต้องคาดการณ์นะ
นี่ครับ
คือแต่เราต้องเลี้ยงเขาไปเรื่อย
แต่ต้องเลี้ยงเขาไปเรื่อยสองพันห้าร้อยบาทนะครับ
ๆแต่เขาออกโซแววมาแล้วว่าสวย
ต่อไปก็
ต้นนี้
สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
แม่ค้าก็จะยกนะ แต่ไม่มั่นใจว่าลูกค้า อาจจะจ่ายตังค์แม่ค้าอาจจะลืมนะ <laughs> แต่ว่าให้ดูความงามนะ
ตัวนี้
ค่ะ
ติดติดจองมาแล้วใช่ไหมพี่
แม่ค้าจะ confirm อีกทีนะ
ตัวนี้
ค่ะ
รอ confirm อีกทีนะ
ค่ะ
แม่ค้ากลัวว่า น่าจะมีลูกค้า
ค่ะ ต้อง แต่สวยมาก
สวยนะครับพอดีโทรศัพท์ โทรศัพท์เป็นไรพี่
อ่า
ข้อมูลหาย
ค่ะ ต้องแม่แม่ค้ายัง อ่ามันมีความช้าหน่อยหนึ่ง <laughs> โทรศัพท์
นี่นะครับ
อันนี้ก็
สำหรับใครที่สั่งต้นไม้กับ แม่น้องมิ้งมาก็โทรมา confirm อีกรอบนะใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
โทรมา confirm อีกรอบเพราะ เหมือนแบบโทรศัพท์มันมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทใครที่สั่งต้นไม้แล้วก็จ่ายตังค์แล้วนะครับ เช็คมา confirm อีกรอบนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้สวยนะพี่เนาะ
ดูความชมพูเนาะ
สวยนะพี่เนาะ
ความใช่
นี่ครับต้นแข็งแรงทุกต้นนะเพื่อนๆ
ไม้ไม้ไม้รอบนี้จะเป็นไม้ที่แม่ค้า
ไปคัดมาเองครับ
ทุ่มทั้งใจเลยเพราะว่ามันสวยมาก อยากเก็บเธอไว้เลยนะเนี่ย
ต่อไปก็ สองพันแปดร้อย บาท
<laughs> ค่ะ
ผมใช้ดูนะครับ นี่ ชมพู นี่ครับ ใบใหม่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ไซส์นี้
เราข้ามต้นนี้เนาะเมื่อกี้
ครับ นี่
อย่าข้ามเขาสิเพราะว่าเขาเด็ดมาก
ต้นนี้นะครับ สองพันแปดร้อย บาทเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ สวยงามเนาะพี่เนาะ สวยงามจริงๆครับ
สวยจริง
สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็ สองพันเก้าร้อย พี่นั่นแหละ
สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ
เขา สวยแบบ ลึกซึ้งเลยนะเนี่ย
นี่ครับ สองพันเก้าร้อย บาท มันจะเป็นสีดำด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ มาพี่ สองพันแปดร้อย ต่อไปก็ตัวนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ เมื่อกี้เรายกแล้วนะ
ยกไปแล้ว
อ่าค่ะ
มา
เสร็จแล้ว
ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ดูดู
สามพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนี่ครับ
อ่าถ้าโตขึ้นจะเป็นลักษณะนี้นะ
นี่นะเพื่อนๆนี่ถ้าโตขึ้นจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่
นี่ครับ หลอดใหม่ใบใหม่
อันนี้สวยไม่มีที่ติแม้กระทั่งใบเดียวยัง
สามพันห้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
พี่เอาเอาป้ายมาวางไว้
ดูนะ
นั่นแหละครับถูกแล้ว ต่อไปนะครับ มา ต้นนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ก็สวยด้วยนะ
โอ้นี่นี่ไอใบนี่สวยเนาะ
มีความชมพูอีกแล้ว ความชมพูเขา
ความชมพูเดี๋ยวก่อน อยู่ตรงไหนพี่
ใช่ มันจะเป็นละเลื่อนละเลื่อนหน่อย
อ๋อจะเป็นชมพู จางๆหน่อย
ใช่เนี่ย ดูดูเนี่ย
อ๋อนี่ครับใบเก่าเขานะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ใบใหม่ วันนี้ใบใหม่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ สองพัน ห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ ต้นใหญ่นะน้องพี่น้องตัวนี้
ใช่ ตัวนี้จะสวยมาตรฐานนะ
ต้นใหญ่มากฟอร์มก็สวยครับ
ค่ะ เขาจะฟอร์มสวย
ต่อไปนะครับ จะเป็นต้นนี้ ว่าต้นนี้ต้อง นี่ครับเพื่อนๆดูกระดูกของเขานะครับ ว่าตัวเนี้ยถ้าโตไปสวยแน่นอนเลยพี่น้อง
ค่ะ
นี่นี่ไอไอสองใบที่เขาเกิดมาใหม่อ่ะ คือเขาด่างมาเลยเนาะพี่น้อง
ใช่
ไอใบแรกๆไม่เท่าไหร่เนาะพี่น้อง แต่ใบใหม่นะครับเพื่อนๆนี่สองใบนี้
แล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
มีชมพูนะครับนี่ต่อไปใบอื่นก็จะเป็นแบบนี้ตลอดสองพันห้าร้อย
ค่ะใบก็จะเป็นอย่างนี้
บาทนะครับ
สวยมากโชคก็ฉันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
นี่นะครับ
แล้วก็อันนี้สีเขียว สีเขียวปกติเนี้ย
อันนี้ก็ สีเขียวปกตินี้ก็
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับทุกกระถาง
ทุกกระถางค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทบอกมาเลยนะครับทุกกระถางหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ส่วนนี้เศรษฐีเงินหนา
เศรษฐีเงินหนา กี่บาท
สองร้อย สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทสวยนะพี่เนาะ
ค่ะ
เศรษฐีเงินหนาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี คนไหนที่กำลังตามหานะครับ เศรษฐีเงินหนาสองร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็โชคกระชั้นด่างนะเพื่อนๆ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
อันนี้จะเป็นสีดำ
โชคกระชั้นดำนะครับ
ค่ะ สีดำ
ราคาเท่าไหร่พี่เท่ากันหมดไหม
อ่า สองร้อยห้าสิบค่ะ
สีดำสองร้อยสิบบาทนะครับ
จะมีสองอันนี้สามร้อย
จะมีกระถางใหญ่สามร้อย
ค่ะ
สีดำก็สวยนะน้องพี่เนาะ
ค่ะ สีดำก็
นี่ครับ มันมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ของเขา นี่ครับถ้าเขาโดนแดด
แล้วฟอร์มเขาสวยมากด้วยนะ สีดำ
สีดำใบเขาแบบจะเป็นทรง
ค่ะ
สวยงามนะครับ
อันนี้ก็สวยที่สุด ใบนี้เลยค่ะ สวยมาก ใบบัว
ต่อไปก็จะเป็น
เออ ใบผักกาดใช่ไหม
ใบประกาศ
<laughs> ลูกค้าชอบถามว่าใบผักกาดไหมแต่นี่เลยค่ะ
ใบประกาศไหม นี่ครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
ดูครับเพื่อนๆเหมือนท้องฟ้าเลยเนาะ
สวยมากเลย
สีท้องฟ้าที่แบบ นี่ครับ
อันนี้ ท่านผู้รู้บอกว่าเหมาะที่จะเก็บเป็นแม่พันธุ์อีกหนึ่งต้นนะคะ
อ่ะพี่อุ้มมาอุ้มมา ต้นนี้ก็จะราคาเพิ่มขึ้นนะครับจาก ราคาจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน ความสวยงามของสีของด่างนะครับเพื่อนๆน้องพี่เนาะ
ความสวย ค่ะอันนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับนี่ครับต้นใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ สวยงามนะพี่เนาะ ต้นนี้นะครับเขาเรียกใบประกาศใช่ไหมพี่
ทั้งลายทั้งใบ ทรงทรงเขาจะสวย
นี่ครับ ทรงเขาจะสวยนะครับ มา ต่อไปก็ขยับไซส์ขึ้นมาหน่อย ไม่หน่อยแล้วครับตัวนี้ กระถางใหญ่มาก
ชมพูอมส้ม
ชมพูอมส้มครับตัวนี้กระถางใหญ่มากนะพี่เนาะ
อม ใช่
นี่ครับเพื่อนๆ
ตัวนี้จะอย่างนี้เลย
นี่ครับ
ตัวนี้
สวยงามมากผมให้ดูชัดๆนี่เพื่อนๆนี่
ค่ะ คือความสวยออกมาเรื่อยๆนะคะ
ความสวยจะออกมาเรื่อยๆอันนี้ใบใหม่
อันนี้หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันบาทไอ้ต้นนี้จะใหญ่กว่าไอ้ต้นเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆแต่คนละทรงนะครับ
ค่ะแต่คนละทรงแต่ความงามไม่แพ้กันนะ
ราคาเท่ากันหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ
ค่ะ คือให้เลือกฟอร์มและลาย
ให้เลือกฟอร์มหลายๆนะครับ
ก็และ
ต่อไปก็จะเป็นข้างบนนะครับข้างบนเริ่มจากฝั่งนี้เลยก็ได้พี่
ไปฝั่งนู้นเลยก็ได้ไหม มันจะได้มองเห็นค่ะ
ครับผม ไปต่อไปก็จะเป็นข้างบนนะครับเราจะอุ้มให้ดูทีละกระถางเพื่อนๆก็แคปหน้าจอมานะเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้ไอ้ตัวนี้เรายังไม่ขายเพื่อนๆ
ตัวนี้เหมือนลายเสือพานไหมทุกคนว่า
ตัวนี้เหมือนลายเสือพานไหมพี่
เหมือนเหมือนอะไรนะอโกนิมาลายเสือพานนะเนาะ
นี่ครับ
สีชัดมาก
สวยงามมากนะพี่เนาะ
สี่พันแปด
สี่พันแปดร้อยบาทนะครับ
อันนี้ลายชัดเจนมากค่ะ แล้วก็ที่ที่แม่ค้าคัดไว้ไม้แต่ละตัว จะลายชัดอย่างนี้ค่ะ ที่เบบีแต่ว่าทรงจะแปลกก็จะสวย
สี่พันแปดร้อยบาทนะครับตัวนี้
สวยสวยที่ไม่ซ้ำแบบ
สวยงามเนาะตัวนี้เนาะพี่เนาะมันด่างทุกใบเนาะพี่เนาะ
ด่างทุกวัย
ต่อไปก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบนะครับผมจะให้ดูความด่าง
เขาจะด่างเหมือนหินอ่อนแต่เขาจะมีทรงที่
มันเป็นหินอ่อนนะเพื่อนๆนี่ แต่ทรงเขาสวยเนาะพี่เนาะ
สวย ค่ะ เขาจะเป็นฟอร์มไม้ที่สวย
นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ไปเปลี่ยนกระถางใส่กระถางใหญ่ๆสวยแล้วเนาะพี่เนาะ
มันตั้งแต่ใบเกลียวด้วยนะคะ ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
มาต่อไปก็กระถางต่อไปนะครับ
ว้ายตัวนี้ชมพู
ต้นนี้ สี่พัน บาทนะครับผมไปดูนะครับตัวนี้ฟอร์มสวยนะพี่เนาะ
ความสวยแล้วก็ใบก็สวยนะ เป็นสีชมพู
นี่ครับเพื่อนๆกระดูกเขาเป็นสนิมเนาะพี่เนาะ
สนิมอีก ใช่
กระดูกเขาเป็นสีสนิมแล้วก็เป็นสีชมพูสนิมนะครับ สี่พัน บาทนะครับ
ดูใบข้างล่างเขาก็จะให้เห็นแล้ว
นี่ครับมาต่อไปก็จะเป็นกระถาง สองพันแปดร้อย บาทนะครับนี่ครับกระถาง สองพันแปดร้อย บาทนะครับ
ตัวนี้ก็น่าเก็บนะ เพราะว่า
แบบคนไหนซื้อซื้อไปก่อนก็จะหมดเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องรออาทิตย์หน้านะ
เนี่ย เนี่ย ตัวนี้ก็น่าเก็บเพราะว่าดำ
มันดำแล้วก็ด่างเนาะพี่เนาะ
ใช่
สองพันแปดร้อย บาทนี่ใบใหม่นี่ครับ
สีดำสนิม
สวยงามนะพี่เนาะ
ค่ะ
มาต้นต่อไปนะครับข้างบนจะเป็นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่
ตัวนี้ก็ฟอร์ม ฟอร์มสวยๆ ก็ก็ดูนะ
โอ้ตัวนี้มันเลื่อมดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ ดูดู
แปดพันเก้าร้อย
ความงาม
บาทนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู มันดำมาก โชคชั้นดำด่างแน่นอนเลยพี่เนาะ
นี่แหละดำด่างเลยตัวนี้
เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
คือมัน ปกติไอ้สีดำมันสวยแล้วเพื่อนๆเนี่ย
อันนี้ยังมาดำด่างอีก
แล้วมันมันมาด่างอีก กระดูกจะเป็นสามเหลี่ยมเพื่อนๆนี่ นี่ สีดำนะครับไอ้สีดำเราก็ชอบกันแล้วเนาะ
ใช่ อันนี้ดำด่างด้วย
แล้วมันมีด่างด้วยเพื่อนๆโอ้ยตัวนี้
ตัวนี้เทพเลยเลยค่ะ แล้วฟอร์มเขาก็สวยด้วย
แปดพันเก้าร้อยบาทเพื่อนๆนี่ นี่ครับ
เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะ ดอกก็เริ่ม
สวยจริงเนาะ
ค่ะ ยกยอดก็ได้
นี่ครับ
ดำด่าง
สวยมากเลย แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต้นนี้ ต่อไปนะครับ เพื่อนๆนะครับเวลาจะสั่งต้นไม้นะครับ อย่า
เขียวเหนียวซับอีกแล้ว
เขียวเหนียวสับเนี่ยอย่างต้นอย่างต้นนี้
มีอยู่สองพันสอง
ก็จะมีอยู่ต้นเดียวครับส่วนมากจะมีอย่างละหนึ่งต้นนะเพื่อนๆจะไม่มีใครสั่งก่อนก็ได้ก่อนนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่ราคา
สองพันสอง
สองพันสองร้อย บาทนี่ครับ ฟอร์มก็
สวยสว่างสวยนะ
ฟอร์มก็สวยนะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ฟอร์มสวยนะพี่เนาะตัวนี้คือใบมันชูขึ้นเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ สวยมากเลย สองพันสองร้อย บาทนะครับ
ตัวนี้ไม่กี่บาท
สามต้นส่งฟรีครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับต่อไปก็จะเป็น
ตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้
โอ้ตัวนี้สวย
สวยเกินบรรยายแล้วฟอร์ม
มันมีหลายใบเนาะพี่เนาะ
ใช่ มันแน่นอะฟอร์มมันแน่นค่ะ
มัน มันสวยตรงมันมีหลายหลายใบเพื่อนๆไอ้ต้นนี้กี่บาทพี่
เดี๋ยวนะ <laughs> แปดพันเก้าอ่ะ
แปดพันเก้าร้อย บาทใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ อันนี้ก็แม่พันธุ์ได้นะ แปดพันแปดค่ะ เลขแปดเลขมงคลนะ
แปดพัน แปดแปดแปดพันแปดร้อย
ปลูกแล้วรวยแน่นอน
เดี๋ยวก่อนพี่ไอ้ต้นเนี้ยคือมันมีหลายใบเนาะเพื่อนๆนี่
ใช่ ฟอร์มใบเขาสวยด้วย
คือมัน มันเป็นกอมันเป็นชูแบบ
เป็นชั้นๆน่ะ
มันเป็นชั้นๆแบบนี้เพื่อนๆเนี่ยสวยจริง ไม่ใช่ต้นเล็กนะเพื่อนๆนี่
ด่างก็ชัดนะ
ด่างชัดมากเลย
ใบก็สวย
แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ
ตัวนี้สวย
นี่ครับ เลือกเองนะเพื่อนๆมา ต่อไปก็
อันนี้ไม่ต้องไปหลายที่นะ แม่ค้าคัดมาให้แล้ว เพราะว่าแม่ค้าคาดการณ์ว่าเป็นไม้ที่มีอนาคตทุกตัว ตัวนี้ก็ดำสนิมอีกนั่นแหละ
ต่อไปก็ ดำสนิมด่างนะครับเพื่อนๆตัวนี้อยู่ที่กี่บาทพี่
สี่พันห้า
พี่เอาป้ายมามาแปะไว้ด้วย แบบนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ผมให้ดูนี่ เพื่อนๆก็ดูจากในคลิปเลยนะแล้วก็ แคปหน้าจอมานะครับ บางทีแม่ค้าเขา ไปอยู่ ต่างจังหวัดเพื่อนๆอยากให้ถ่ายรูปก็ พอดีไอ้คนหลังมาอยากให้ถ่าย แม่ค้าก็ถ่ายลืมว่ามีคนรออยู่ ก็ถ่ายส่งให้คนที่โทรมาใหม่ไอ้คนนั้นก็ได้ไปอยากให้แบบ ถ้าอยากได้ต้นนี้นะครับ แคปหน้าจอมาแบบนี้แล้วก็สั่งซื้อได้เลยถ้าใครที่พร้อมนะครับ ถ้ารอรูปบางทีมันจะพลาดนะครับพลาดไปหลายคนแล้วผมบอกไว้ให้
อันนี้ฟอร์มสวยสีสวย
นี่ครับ
ใบสวยด้วยค่ะ
ไอ้ใบใหม่นี่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ เป็นใบที่แบบ
สี่พันห้าร้อย
อยู่
บาทนะครับ
ในระหว่างความเรียวกับความอ้วนหน่อยนึง
สวยนะพี่เนาะ
<laughs> ค่ะ
ส่งใบ สี่พันห้าร้อย บาท ต่อไปนะครับ
เหมือนกันไม้ฟอร์ม ฟอร์มแน่นหนาอีกแล้วตัวนี้
มันฟอร์มมันสวยนะพี่เนาะ
ดำใช่
ใบมันมันแข็งแรงมากเลยเพื่อนๆนี่ครับ
แล้วเป็นดำฟอร์มด่างชมพูอีกแล้ว
ตัวนี้ก็สี่พัน ในป้ายราคาพี่
ไม่ไม่นะ เก้าพันเก้านะ
อ๋อ เก้าพันเก้าร้อย เพื่อนๆตัวนี้
<laughs> ตัวนี้สีเขาชัดมากค่ะ
เก้าพันเก้าร้อย นะครับ
อันนี้เหมือนสีสีสีโทนด้วย ข้างบนก็ออกอมเขียวชมพู ข้างล่างก็
อมเขียวชมพู
สนิม
นี่ครับ
ชมพูดำ ตัวนี้ก็เหมาะ เหมาะที่เป็นแม่พันธุ์อีกแล้ว
โอ้มันมีลูกแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่
เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับใบมันเกลียวเพื่อนๆ ถ้าใบเกลียวๆหยิกๆสวยเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่ครับต้นใหญ่มาก เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็
ตัวนี้
ตัวนี้สว่างสวย
สว่างไสว สองพันเก้าร้อยบาท
สว่างสวัยแบบนี้ก็อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับนี่
สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย บาทนะครับลดอยู่เรื่อยเลยเพื่อนๆ สองพันเก้าร้อย บาท มันด่างสวยนะพี่เนาะ
สวยค่ะ
นี่ครับ มันสว่างมากเลยเพื่อนๆนี่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทุกอย่างมีอย่างละหนึ่งกระถางนะครับที่เราถ่ายมาครับเพื่อนๆจะไม่มีสองหรือสามนะ
ความ ความจะหาความแปลกและความยากหน่อยนึงนะ อ่า คือช่วงนี้จะเป็นดำชมพูนะหายาก
ดำชมพูจะหายากไหมพี่ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ สวย
เก้าพัน บาทผมให้ดูแต่ฟอร์มก็สวยมากเลยนะเพื่อนๆ ส่วนมากเขาก็จะมีฝักแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่ครับ เก้าพัน
เขาขึ้น
เก้าพันบาทนะครับ
ฟอร์มแล้ว
นี่ครับ
ดำชมพู
เก้าพัน บาทนะครับ มา ต่อไปนะครับ
เหมือนกันไม้ไม้ตัวนี้เป็นเหมือนมาจากแม่เดียวกันนะ สวย
ต้นนี้นะครับ
สวยทั้งฟอร์มทั้งใบทั้งสี แต่ว่าจะเห็นได้ว่าสีเขาจะ แต่ละตัวประกายส้มประกายชมพูประกายดำเนาะ
ต้นนี้เพื่อนๆนี่ไอ้ใบแรกเขา ต้นนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมให้ดู นี่ครับ
อันนี้ก็ใบต่อไปจะสวยเนอะเพราะว่าเห็นก้านแล้วเนี่ย
ใบนี่แล้วพี่
ค่ะ
ไอ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยใบเนี้ยเริ่มจะออกเป็นก้านด่างๆไปแล้ว
อ๋อเป็นก้านด่างๆใบใหม่
ค่ะ เขาจะไล่สลับกัน เป็น
เก้าพันห้าร้อยบาทครับต้นนี้ ต้นแข็งแรงทุกต้นนะพี่เนาะ
ใช่
ต้นแข็งแรงทุกต้นนะเพื่อนๆ ต่อไปก็ จะเป็นราคา พี่
สองพันเก้าตัวนี้
พี่ยกยกราคาให้เขาดูด้วย
ชมพู
ตัวนี้จะเป็น สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ ผมให้ดู
อันนี้
สองพันเก้าร้อย บาท
สวยเนาะ
ตัวนี้สวย นี่ใบใหม่เหมือนจะชมพูนะพี่เนาะ
ใช่
นี่ครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับมา เดี๋ยวต่อไปก็
ตัวนี้ก็ ชัดเจนมากลาย
เดี๋ยวพี่ปิดโทรศัพท์กัน เดี๋ยวแป๊บหนึง
ใช่
นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะเวลา มันจะ ความด่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันมีหลายด่างนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
มา
อ่า
ห้วยต้นนี้มันกล้วยพัดเลยเพื่อนๆ ต้นนั้นแหละพี่เนาะ
ใช่
เหมือนกล้วยพัดด่างเลยเพื่อนๆ เหมือนไหมนี่ดูเอาเองแล้วกัน เหมือนมากเลย
ลายเนี่ย
ห้วยต้นนี้ สวยจริงๆ ในป้ายราคาพี่ มาพี่ถือป้ายราคาต้นนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆมีต้นเดียวนะขอย้ำ หนึ่งต้นนะครับ
ใบก็สวยก้านก็สวย
มันเหมือนลายทหารเลยเนาะพี่เนาะ
ฟอร์มก็สวยค่ะเป็นลายทหารที่
เนาะพี่เนาะ
ชัดเจนอ่ะ
มันเหมือนลายทหารเลยเพื่อนนี่
สวยค่ะ
โอ้ยตัวเนี้ยโอ้ยต้องมีคนแย่งกันซื้อแน่นอนเลย
จริงสวยจริง
สวยจริงไอ้ตัวนี้มันเหมือนลายทหารเพื่อน
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับนี่
คิดว่าต้องแย่งกันจริงนะตัวนี้
มันด่างมันเห็นชัดเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ ลายนี่
ขอย้ำมีหนึ่งกระถางครับ อย่างละหนึ่งกระถางนะเพื่อนๆมา
อันนี้สองพันบาท อันนี้ถึงจะขาวแต่ก็การันตีว่าสวยแล้วไง
ตัวนี้
สองพันค่ะ
สองพัน บาทนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะแป๊บ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ สองพันนะครับต้นนี้ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวรอพี่แกแป๊บหนึ่งครับ เอาโทรศัพท์ไปวางที่อื่นก่อน